สวัสดีค่ะมากินโจ๊กหมูสับหมูแผ่นนะคะครบเครื่องเลยนะคะสมุนไพรเยอะมากเลยจ้ะนี่นะคะที่เห็นนี่นะคะ วันนี้อากาศเย็นนะคะแล้วก็กินโจ๊กนะคะ โจ๊กหมูสับหมูแผ่นนะคะครบเครื่องนะคะสมุนไพรเลยนะคะ กินได้ประโยชน์มากนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเราคลุกเลยนะคะเราใส่ขิงเยอะๆเลยนะคะเนี่ย คลุกหมูแผ่นไอ้นี่หมูแผ่นนะคะ วันนี้ครบเครื่องนะคะทั้งหมูสับหมูแผ่นนะคะ นี่มากินกันได้เลยนะคะอากาศร้อนกินดีมากเอ้ยไม่ใช่ค่ะขออภัยค่ะอากาศเย็นน่ะกินดีมากเลยค่ะ ทำให้ร่างกายเรา อบอุ่นนะคะในร่างกายนะคะ นี่เราคลุกทั่วทั่วถึงกันนะ เผ็ดๆเลยใส่จานใหญ่ นะคะอันนี้หมูแผ่นนะคะ นี่แล้วก็ใส่ขิงนะคะขิงขิงมันช่วยให้ร่างกายเราดีขึ้นมากนะคะ ช่วยอากาศเย็นก็ละลายอะไรในในร่างกายเราอะ ให้อบอุ่นค่ะอบอุ่นขึ้นนะคะ มากินกันได้เลยจ้ะ อืม นี่ค่ะ โจ๊กกินง่ายมาก ขิงอ่อนนะคะที่หั่นเนี่ย เป็นขิงอ่อนค่ะ เติมน้ำตาลนิดหน่อย มากินได้ได้เลยนะคะ อากาศตอนนี้ก็เย็นนะคะ เย็นแบบแบบสบายๆนะคะ ต้องใส่เสื้อผ้า ทุกเพื่อนๆทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน เผ็ดเผ็ดใส่แล้วอร่อยดี พริกก็มีประโยชน์นะคะ พริกอ่ะ อันนี้หมูแผ่น หมูแผ่นหมูแผ่นอร่อย ไปนั่งรอพระใส่บาตรต้องถือไฟฉายเพราะมันมืด หกโมง หกโมงสิบก็ยังมืด อืมอร่อยมาก หมูแผ่นนี่ก็อร่อยนะคะ มันนุ่ม นุ่มๆอร่อย ใส่ขิงอ่อนเยอะมากเพราะชอบ ขิงอ่อนมันมีประโยชน์ต่อร่างกายชอบมาก ค่ะก็เป็นคลิปไม่ไม่ยาวนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เราจะมาแนะนำว่าแต่ละวันนี้เราจะทานอะไรนะคะ แบบพรุ่งนี้เราก็จะทานอะไรนะคะหรือว่าเราจะไปช้อปปิ้งข้างนอกนะคะ เราก็จะถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะไปดูเมนูอาหารบ้างข้างนอกเราไปนั่งกินแล้วเราก็ถ่าย ถ่ายมานะคะ ในแบบที่เรากินของเรากินนี่แหละค่ะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้นะคะจงมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนขอให้มีสิ่งดีเข้ามาในชีวิต บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะและรับชมโฆษณาก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ